เขาเรียกยำอะไรนะ ยำหัวไชโป๊
นี่สีสักชัยและอะไรเนี่ยเขาเรียนคนจีนเขาเรียก
เหรอ
อืมนี่
ไปกินกับข้าวต้มเหรอกินกับข้าวก็ได้
เออ เออได้
เมื่อก่อนเห็นเยอะเลย
ช่วงนี้เขานักเรียนเนี่ยเขาต้มกุยไง
นะ มันก็คืออะไรอะผักกาดดองใช่ไหม
อืม แต่มีดก็หายไปไหน
สมัยเนี้ย
บอกได้20แล้วมั้ง
นะ อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆอะยี่ห้อนี้
สมัยก่อน10 บาท
เหรอ
5 บาทคนยังไม่ซื้อเลย
แต่มันเก็บได้นานนะ อันนี้เป็นชิ้นเล็กๆเหรอ
ทีนี้มันก็กินอย่างนี้เออ
อ่ะแล้วไม่มีเครื่องมีอะไรยำเหรอ เขาเรียกผักกาดดองเค็มเนี่ยข้างกระป๋องเขาเขียนอยู่ เราเรียกไม่ถูกนี่ใส่ตอนเอาลง สักหน่อยนะ
พยายามผักกาด
อ๋อ มันต้องมีพริกแดงหรือเปล่าคุณยาย
มีไหนก็ได้ จะไปให้หนูมา
นี่โรยหน้า ใส่ผักชีโรยหน้าไปหน่อย ใส่พริกเขียวพริกแดงสักนิดนะ
อืม
แล้วเราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเหรอคุณยาย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ใช่เค็มของกินนี่เขาต้มมีแกล้งแกงส้มไม่ได้
อ๋อ กินข้าวเปล่าได้ปะ
ได้
เพราะเราไม่มีอะไรกินนะ
นี่
นี่เสร็จแล้วเหรอ
มันก็ เออ
ง่ายจัง แล้วเราเอาไปผัดได้ไหมอย่างเงี้ยหรือว่าเอาไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้มผักดองได้
ได้
อ๋อเสร็จแล้ว
ตองกระดูกหมูหรือหมูอะไรก็ต้มโครงไก่ก็ได้
อ๋อ
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ